เลขาธิการกปปสเรียกประชุมแกนนำทั่วประเทศหารือข้อเสนอของผู้บัญชาการทหารบก ห้า ข้อ ก่อนที่จะนำกลับไปเสนอในช่วงบ่ายวันนี้ค่ะ นายสุเทพเทือกสุบรรณเลขาธิการกปปสประชุมแกนนำและเครือข่ายกปปสทั่วประเทศที่บริเวณเต็นท์หน้าอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเพื่อขอมติที่ประชุมหลังจากที่ได้เข้าหารือกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกในฐานะผู้อำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อยที่ฝากแต่ละฝ่ายกลับไปทบทวนในห้าประเด็นหลักเช่นจะปฏิรูปก่อนเลือกตั้งหรือเลือกตั้งก่อนรัฐบาลรักษาการหรือเฉพาะการจะได้มาอย่างไรซึ่งจะนำมติจากการประชุมไปเสนอในที่ประชุมกอรสเพื่อหาทางออกให้กับประเทศโดยนายสุเทพย้ำว่าจะนำมวลชนชุมนุมเคลื่อนไหวคู่ขนานกับการเจรจากับกอรส ขณะที่แกนนำกปปสต่างเห็นด้วยต่อข้อเสนอของนายสุเทพที่จะนำไปยืนยันต่อผู้บัญชาการทหารบกในช่วงบ่ายวันนี้ ส่วนบรรยากาศการชุมนุมกปปสที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเป็นไปด้วยความสงบมวลชนต่างปักหลักเฝ้าฟังการปราศัยบนเวที